สวัสดีครับ พบกับเมโลช่วงแนะนำ5 support ที่ผมคิดว่าเอามา sup แล้วช่วยไต่ rank ได้ดีขึ้นแน่นอนครับ ไปกันที่ตัวแรกเลยนะครับ Rumble Rumble เป็นฮีโร่ที่ sup และโรมมิ่งได้ดี มี skill stun ที่เป็นทางยาว แถมเป็นตัวเปิดได้ดี เพราะว่ามี skill พุ่งและ stun ได้ถึง 2 skill เป็นตัวทำจังหวะและทำให้เพื่อน carry ของเราทำงานได้ดีขึ้นทำให้ fight จบเร็วง่ายขึ้นนะครับ ตัวที่ 4 โอเมก้าเป็นฮีโร่คุณภาพชั้นดีเลย คือตัวเขาเนี่ยเป็นแนว tank support ในตัวเดียวกัน เพราะว่า skill ultimate เนี่ยคือ skill ที่มีโล่ขึ้นมากัน ก็คือกันได้สักแป๊บนึง ทั้ง damage จากฮีโร่และ damage จากป้อมนะฮะ แล้วก็ไถ skill เป็น skill ที่ไถให้คู่ต่อสู้เนี่ยกระเด็นออกนะ มี skill โจมตีเป็นวงล้อม ใครเข้ามาก็คือโดน damage แถมยังมี buff เพิ่มความเร็วอีกด้วยนะครับ อันดับ 3 ตีมี่ ตีมี่เป็นตัวละครที่เวลาเราเจอแล้วนะ คือเราต้องกุมหัวเลยครับ เป็นฮีโร่ที่ครบเครื่องเรื่องทำให้เรารำคาญแล้วเพราะว่า skill stun ที่มาถี่ๆเลยนะฮะ ใครที่เคยโดน skill น้องเนี่ยก็คือจะแบบโอ้โห stun ทีไปไหนเนี่ยแถมยังมี skill เคลื่อนที่ได้ดีมากแล้วมี ulti ที่สามารถทำให้เราได้เปรียบในเรื่อง fight ด้วยนะครับ เป็นตัวที่ sup และ fight ได้ดีเลยนะครับ อันดับที่2แกร็กนะฮะ แก๊กเนี่ยเป็นตัวโรมมิ่งและ sup ที่ดีมากอันดับต้นๆของ ROV เลยนะ ในเรื่องการ fight ได้ดีและ skill hook นะฮะคือถ้าโดน hook เนี่ยมีสิทธิ์ตุยได้เลยนะครับ แต่เราเนี่ยก็ต้องไปฝึกการ hook มาให้มันแม่นๆนะฮะแล้วก็พยายามฝึก hook ไม่ใช่ตัว tank หรือ carry นะฮะเพราะว่าถ้า hook ตัว mage เนี่ยคือเราสามารถฆ่าได้แล้วก็ทำให้ทีมได้เปรียบนะแต่ถ้า hook ตัว tank มาเนี่ยคือเรียบร้อยแน่นอนนะฮะเราอาจจะแบบต้องลำบากนะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยมี skill ที่ทำให้ทีมเราได้เปรียบก็คือมี skill slow แล้วก็ดึง fight เป็นตัวเปิดเพื่อนได้ดีมากนะเพื่อนเราเนี่ยจะชอบมากครับสำหรับใครที่เลือกตัวแก๊กมานะฮะ อันดับที่1นะฮะต้องยกให้เขาเลยนะน้องอาญานะฮะคืออาญาเนี่ยเป็นตัวละครที่ทำให้ทีมเราเนี่ยเล่นได้ง่ายขึ้น fight ได้ดีและง่ายขึ้นเลยนะครับ ด้วย skill ที่ ulti ที่เสก Hex นะฮะแล้วก็เพิ่มเกราะแถมมี skill ลดความเร็วศัตรูอีกนะฮะเป็นตัวที่โกงมากๆเลยนะเวลาการ fight เนี่ยคือถ้าสมมุติว่าเห็นน้องวิ่งมาเนี่ยทุกคนเตรียมวิ่งเลยนะฮะก็คือน้องเนี่ยจะเสกแน่นอนแล้วครับแถมการ buff เพื่อนการ fight หมู่ fight กลุ่ม คือน้องเนี่ยมันเป็นตัวละครที่เรียกได้ว่าเอามา sup เนี่ยลำบากแน่นอนนะสำหรับฝ่ายตรงข้ามที่เขาเลือกมานะแต่ถ้าเป็นฝ่ายเราเนี่ยคือได้เปรียบแน่นอนนะฮะสำหรับ sup ตัวนี้นะครับเอาละฮะก็จบไปแล้วฮะกับ5 support ที่ช่วยไต่ rank ได้ดีนะฮะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดหัวใจกดติดตามด้วยนะครับ แล้วเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ